งานมะขามหวานจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยครั้งแรกจัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ชื่องานเทศกาลชิมมะขามหวานเพชรบูรณ์ ในลักษณะประจำท้องถิ่นที่อำเภอหล่มเก่า ซึ่งเป็นแหล่งต้นกำเนิดการปลูกมะขามหวานของจังหวัดเพชรบูรณ์ และจัดติดต่อกันเรื่อยมา จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้มีการจัดประกวดมะขามหวานในงานเทศกาลรอยพระพุทธบาทวัดภูเขาดิน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดอยู่สองปี ทางจังหวัดเล็งเห็นว่าการจัดงานมะขามหวานมีความสำคัญ จึงได้นำมาผนวกกับงานรื่นเริงประจำปี และงานฤดูหนาวของจังหวัด บริเวณสนามหน้าโรงเรียนเพชรพิทยาคม และเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ได้นำเอาการจัดงานมะขามหวานที่อำเภอหล่มเก่ามารวมไว้กับงานนี้ด้วย หลังจากนั้นได้มีการย้ายสถานที่จัดงานไปยังสนามกีฬาประจำจังหวัด ซึ่งปัจจุบันก็คือโรงเรียนเทศบาลสาม และเปลี่ยนชื่องานเป็นงานมะขามหวานและงานกาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เปลี่ยนชื่องานเป็นงานเทศกาลชิมมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้เปลี่ยนชื่องานเป็นงานกาชาดมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ และเปลี่ยนสถานที่จัดงานไปอยู่หน้าสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้เปลี่ยนชื่องานเป็นงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ และย้ายสถานที่จัดงานมาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์จนถึงปัจจุบัน